นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง บัวกับเรื่องพิศวงตอนที่ 4 เงาสะท้อนที่หายไป บัวเป็นเด็กหญิงที่อาศัยอยู่ย่านชานเมือง เธอมักจะเห็นอะไรแปลกๆ และคนในครอบครัวต่างบอกว่าเป็นเพียงจินตนาการของเธอ ในวันหนึ่งที่อากาศเย็นสบาย บัวเดินเล่นอยู่ในย่านเก่าแก่ของเมือง เธอชอบสำรวจสถานที่ต่างๆที่มีประวัติศาสตร์ และกลิ่นอายของความโบราณ ย่านนี้เต็มไปด้วยร้านกาแฟเล็กๆ และร้านขายของเก่า บัวรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์และทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลาย เธอเดินไปเรื่อยๆ จนพบกับร้านกาแฟร้านหนึ่งที่บรรยากาศดูเก่าแก่และอบอุ่น เป็นร้านกาแฟที่บัวไม่เคยเห็นมาก่อน ร้านตั้งอยู่มุมถนนเล็กๆ บัวรู้สึกสนใจร้านนี้ทันที จึงตัดสินใจเข้าไปนั่งเล่นในร้าน บรรยากาศในร้านเต็มไปด้วยความสงบ ผนังตกแต่งด้วยกระจกเก่าๆที่มีกรอบทอง และมีภาพถ่ายสมัยก่อนอยู่เต็มไปหมด บัวสั่งนมร้อนหนึ่งแก้ว แล้วนั่งลงที่มุมหนึ่งของร้าน ร้านกาแฟนี้สงบดีมาก เหมาะแก่การอ่านหนังสือเล่มใหม่ที่เธอเพิ่งได้มา แล้วบัวก็ใช้เวลาอ่านหนังสือในร้านกาแฟอย่างมีความสุข ขณะที่เธอนั่งอ่านหนังสือ จิบนมร้อน บัวก็เริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกแปลกใจ เธอเห็นลูกค้าหลายคนในร้าน เดินผ่านกระจกบานใหญ่ แต่เงาสะท้อนของพวกเขากลับไม่ปรากฏอยู่ในกระจกเลย เธอมองดูหลายครั้ง และพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น บัวเริ่มสงสัย เธอรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติแน่ๆ จึงเริ่มสังเกตท่าทางของลูกค้าเหล่านั้น พวกเขาดูเหมือนคนธรรมดา พูดคุยและใช้ชีวิตตามปกติ แต่กลับไม่มีเงาสะท้อนในกระจกเลยแม้แต่น้อย หลังจากเฝ้าดูอยู่สักพัก บัวตัดสินใจลองคุยกับลูกค้าคนหนึ่งที่ไม่มีเงาสะท้อน เธอเดินเข้าไปถามชายชราคนหนึ่งที่กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะใกล้ๆ ขอโทษค่ะ คุณสังเกตเห็นอะไรแปลกๆไหมคะ ชายชราหันมามองเธอด้วยสายตางุนงง แปลกอย่างไรหรือ บัวลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจพูดตรงๆ ฉันสังเกตเห็นว่า คุณไม่มีเงาในกระจก คุณสังเกตเห็นไหมคะ ชายชรายิ้มจางๆและพูดเบาๆ ไม่แปลกใจเลยที่หนูจะสังเกตเห็น หนูคงไม่ใช่คนธรรมดาสินะ บัวตกใจเล็กน้อยแต่ยังคงตั้งสติ หมายความว่าอย่างไรคะ ชายชรามองลึกเข้าไปในดวงตาของบัว แล้วเล่าเรื่องให้ฟัง ข้าเคยเป็นคนที่สำคัญ เมื่อนานแสนนานมาแล้วทุกคนในเมืองนี้ต่างรู้จักข้า แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนเริ่มลืมข้าไปทีละน้อย จนกระทั่งไม่มีใครจำข้าได้ ข้าและคนอื่นๆในร้านนี้ก็เป็นเหมือนกัน เราถูกลืมไปจากประวัติศาสตร์ ถูกลบออกจากความทรงจำของผู้คน จนในที่สุด เงาของพวกเราก็หายไปด้วย บัวรู้สึกหนาวสะท้านผ่านกระดูก เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าร้านนี้เป็นสถานที่พิเศษ ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟธรรมดา แต่มันเป็นที่พักพิงของผู้คนที่ถูกลืมเลือน เธอมองไปที่กระจกบานอื่นๆในร้าน และเริ่มเห็นภาพของผู้คนที่ไม่มีเงาสะท้อน ผู้คนในวัยต่างๆ ทั้งเด็ก คนชรา ทั้งหญิงและชาย พวกเขาเป็นเหมือนดวงวิญญาณ ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกแห่งความทรงจำที่ถูกลืม แล้วทำไมหนูถึงยังมองเห็นพวกคุณล่ะคะ บัวถามด้วยความสับสน เจ้าเป็นคนพิเศษ ชายชราพูด เจ้ามีสายตาที่สามารถมองเห็นสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น เจ้าเห็นพวกเราเพราะจิตใจของเจ้าเปิดกว้าง และมีความสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่อธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผล บัวนิ่งฟัง แล้วจู่ๆความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมา มีทางไหนที่หนูพอจะช่วยพวกคุณได้ไหมคะ ชายชรายิ้มเศร้าๆ ไม่มีใครสามารถช่วยเราให้กลับคืนมาได้หรอก ความทรงจำของผู้คนเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ข้าก็ดีใจที่เจ้าได้เห็นเรา แม้เพียงครั้งนี้ก็ตาม บัวรู้สึกเศร้าลึกๆในใจ แต่เธอก็ยิ้มให้ชายชรา อย่างน้อยหนูจะจำพวกคุณไว้ จะไม่ปล่อยให้พวกคุณถูกลืมไปอีก หลังจากนั้นไม่นาน บัวก็ออกมาจากร้านกาแฟ เมื่อเธอหันกลับมามองอีกครั้ง ร้านนั้นกลับหายไปแล้ว เหลือเพียงถนนว่างเปล่าและกระจกเงาบานใหญ่ ที่สะท้อนภาพของบัว พร้อมกับเงาสะท้อนของเธอที่ยังคงอยู่